ส่วนข่าวต่อไปค่ะเป็นเรื่องของรถ10ล้อชนกับรถพ่วงค่ะรถ10ล้อชนกับรถพ่วง18ล้อไฟลุกท่วมวอดทั้งคู่โดยพลตำรวจโทสนอท่าบุญพนักงานสอบสวนชำนาญการสภ.ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็รับแจ้งเหตุมีรถบรรทุก10ล้อชนกับรถพ่วง18ล้อและเกิดไฟลุกไหม้ทั้ง2คันโดยที่เกิดเหตุปากทางเข้าหมู่บ้านสุภลักษณ์คลอง7ถนนสายธัญบุรีลำลูกกาหมู่ที่4ตำบลบึงคำพลอยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยขอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบช่วยเหลือด้วยหลังได้รับแจ้งว่ามีการรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนรุดตัวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมกับรถดับเพลิงเทศบาลตำบลธัญบุรีและรถดับเพลิงอบต.บึงคำพร้อย ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังระดมเร่งฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถทั้งสองคันโดยเจ้าหน้าที่ที่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเพลิงก็มีความสงบทำให้การจราจรติดขัดทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกต้องหยุดชะงักทำให้รถติดยาวประมาณกว่า5กิโลเมตรด้านของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบรถบรรทุก10ล้อที่บรรทุกน้ำมันเตาหมายเลขทะเบียน 82-3094 นนทบุรีมาจากด้านของลำลูกกามุ่งหน้าไปทางธัญบุรีส่วนรถพ่วง18ล้อส่วนตัวหัวหมายเลข 75-6594 กทม ตัวลูกพ่วงทะเบียน 75-3584 กทม ที่บรรทุกเนื้อหมูนำเข้าส่งต่างประเทศที่มาจากธัญบุรีและมุ่งหน้าไปทางลำลูกกาแล้วก็ขับรถพ่วงชื่อต่อมาคือนายราชันงามดีอายุ 28 ปีชาวจังหวัดเลยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทราบว่ารถ10ล้อได้ชนเข้าที่กลางรถพ่วงและเกิดความเสียหายหลังลงข้างทางและเกิดเหตุลุกไหม้อย่างรวดเร็วส่วนผู้ขับขี่ทั้งสองคนตรวจสอบแล้วไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดมีเพียงผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายและเป็นคนขับขี่รถทั้งสองคันเท่านั้นโดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลลำลูกกาแล้วค่ะก็เป็นรถใหญ่ทั้งคู่นะคะเวลาการเดินทางจราจรก็ควรที่จะมีความระมัดระวังที่มากขึ้นด้วยค่ะ